สวัสดีค่ะ หลังจากเล่นดิสกอล์ฟเสร็จ แยมจะพาเพื่อนๆมาดูของในห้างที่ฐานทัพอเมริกานะคะ ซึ่งแยมอยากจะเข้ามาซื้อน้ำยี่ห้อหนึ่งค่ะ อร่อยมากๆ แยมชอบมาก มีขายที่นี่เท่านั้นค่ะ ของหวานค่ะ น่ารักมากๆ แต่ว่าถ้าทานแล้วน่าจะอ้วนมากๆเช่นกันนะคะ สีฟ้าสวยมากเลยค่ะ น่ารัก โซนนี้จะเป็นโซนของเอเชียนะคะ มีทั้งน้ำมะพร้าว ชาไทย คุณจอจะป๊อปคอร์นรสมันม่วงนะคะ และรสมะพร้าว หยิบไปอย่างละหนึ่งค่ะ แล้วก็มาเจอชาเขียวรสยูสุค่ะ หยิบไปสามแพ็คเลยค่ะ แยมกับคุณจอชอบยูสุค่ะ อยากจะลองดื่มดู มีซอสผัดไทยขายด้วยนะคะ แล้วก็มาเจอ sparkling water นะคะ อันนี้หยิบไปเลยค่ะสี่กระป๋อง รสยูสุอร่อยมากๆค่ะ ส่วนโซนนี้จะเป็นโซนพวกซอสต่างๆนะคะ จะมีทั้งของเกาหลี ของไทย เม็กซิกัน หลายสัญชาติเลยค่ะ โซนนี้จะเป็นโซนมาม่านะคะ มาม่าเกาหลี เยอะเลยค่ะ แยมชอบทาน Pringles นะคะ ก็หยิบไปหนึ่งกระป๋องค่ะ อันนี้เป็น plastic bag นะคะ เท่มากๆเลยค่ะ ต่อมามาดูโซนชีสกันนะคะ ชีสมีหลากหลายมากๆ และเยอะมากๆด้วยค่ะ
ของในตะกร้าตอนนี้ยังไม่มีน้ำที่แยมอยากได้เลยนะคะ
และนี่คือไฮไลท์ของวันนี้ค่ะ น้ำวีวาโล เป็นน้ำว่านหางจระเข้ผสมกับบลูเบอร์รี่นะคะ อร่อยมากๆจริงๆค่ะ ตอนคุณจอซื้อมาให้แยมดื่มครั้งแรก แยมตาโตเลยค่ะ อร่อยมากๆ
วันนี้จัดไปหลายขวดเลย
ต่อไปได้เวลาคิดเงินแล้วนะคะ
ของในห้างที่ฐานทัพนะคะ
ก็จะคิดเป็นเงินดอลลาร์นะคะ จะไม่ใช่เงินเยนค่ะ พอเข้ามาในฐานทัพนะคะ ทุกอย่างจะจ่ายเป็นเงินดอลลาร์เลยค่ะ วันนี้แยมขอตัวลาไปก่อนนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย